ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ใครๆตามหา ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมอยากจะมารีวิวนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็น รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง นะ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่าใครๆตามหาอย่างแน่นอนเลย นี่นะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ด้านหน้านะ นี่ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าเป็น รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ใครๆตามหานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นห้าศูนย์หนึ่ง น่าจะเป็นปี แปดสิบ แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะครับ ป้ายในก่อนป้ายใน นี่นะครับ ป้ายในก็จะเป็นป้ายสแตมเนี่ยจะเป็นป้ายเล็กๆ สแตมเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีตัวอักษร เอส เอฟ สองศูนย์เจ็ด ด้วยนะครับทุกคน นี่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เอส เอฟ สองศูนย์เจ็ด นี่ตัวนี้เนี่ยคือรุ่นเก่าเลยนะครับ แล้ว ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยกระดุม กระดุมรหัสอะไรผมมองไม่ค่อยเห็นนะ พอดีแบบ สายตา หกห้าสาม น่าจะเป็น หกห้าสาม นะครับทุกคน ถ้าเกิด ผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะ พอดีตาแบบว่ามองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าความเจ๋งของมันเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นวินเทจนะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดวินเทจเนี่ยที่เขาเล่นกันก็คือริมแดงใช่ไหมครับ แล้วก็บิ๊กอีอะไรพวกนี้นะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งที่เหมือนกับริมแดงเลยอ่าเหมือนตรงไหนนะครับนี่ตัวนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ มันเป็นตะเข็บเดี่ยวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ห่อนะ นี่ตะเข็บเดี่ยวนะ ให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าตะเข็บเดี่ยวเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดเป็นตะเข็บห่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ห่อเนี่ยก็จะเป็นห่อกระดูกแบบนี้นะ แต่อันนี้เป็นตะเข็บเดี่ยวแบบนี้ นี่ให้ให้ทุกคนได้ดู เห็นไหมครับ นี่เป็นตะเข็บเดี่ยวเป็นริมพงนะ นี่เห็นไหมครับ แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยปลายขาเนี่ยเป็นลูกโซ่ด้วยครับทุกคน นี่ตะเข็บเดี่ยวปลายขาลูกโซ่ ผมบอกเลยว่าหายากมากเลย นี่เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ย <laughs> ขอโทษนะครับ ลูกค้านำมาตัดขาเรียบร้อยแล้ว พอดีลูกค้าบอกว่าใส่แล้วอ่ามันมันไม่พอดีกับเขานะครับอ่าแล้วมาดูอ่าจุด จุดที่ว่ามันมันสวยอีกจุดหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือกระเป๋าหลังนั่นเองนะครับ นี่กระเป๋าหลังเนี่ยมันจะเป็นทรงกระเป๋าต่ำลงมากว่าปกตินะ แต่ถ้าเกิดเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยทั่วไปเนี่ย นี่กระเป๋ามันจะสูงเห็นไหมครับนี่ ตรงเนี้ยตรงจุดตรงนี้นะครับ ระหว่างขอบเอวกับตรงนี้ หรือว่าระหว่างกระดูกตรงตรงแซมหลังตรงนี้กับกระเป๋าเนี่ยมันจะอยู่สูงนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับทุกคนนี่กระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ต่ำลงมานิดนึง แล้วแซกดำด้วยตัวนี้นี่แซกดำก็คือตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยคือเป็นอ่าเขาเรียกว่าแซกดำเนี่ยมันเหมือนกับริมแดงไง เห็นไหมครับถ้าเกิดใครสังเกตนะรุ่นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งธรรมดาตะเข็บเดี่ยวแซกดำเนี่ยต้องดูตรงนี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นปกตินะมันก็จะเป็นแซกแบบนี้นะเห็นไหมครับแซกนอกแบบนี้นะไม่ใช่แซกสีดำนะนี่แสดงว่ารุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยตะเข็บก็ อาจจะมีล้มมานะล้มมาแล้วก็ลูกค้าเนี่ยนำไป สอยหรือว่าไปทำตะเข็บมาบ้างแล้วเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นริมพงนะครับทุกคนนี่ ริมพงเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดเป็นอ่าถ้าเกิดเป็นริมริมแดงนะที่ว่าทรงมันเหมือนกับรุ่นนี้มันก็จะเป็นริมแดงไปเลยแต่ตัวนี้เนี่ยคือเป็นรุ่นที่แบบว่าตะเข็บเดี่ยวแซกดำริมพงซึ่งบอกเลยว่าหายากมากเลยหายากมากเนี่ยคือตอนที่ว่าช่างรัฐอยู่มาบุญครองนะประมาณปีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์อะไรประมาณนั้นนะคือบอกเลยถ้าเกิดเห็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งรุ่นที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ตะเข็บเดี่ยวแซกดำนะคือไม่สนใจเลยอะแต่ถ้าเกิดได้ไซส์เมื่อไหร่นะแล้วแบบว่าเป็นไซส์ที่เราใส่ได้นะคือเหมือนแย่งกันเลยอะเออเหมือนแย่งกันเลยแต่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับทุกคนอาจจะสูงกว่ารุ่นปกตินิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนี่กระดุมก็จะเป็นกระดุมเงินแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ย ป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามนิ้วนะครับยาวสามสิบสี่นะครับป้ายเนี่ยเป็นป้ายประเก็นนะครับอ่าสามสิบสามยาวสามสิบสี่แล้วลูกค้าเนี่ยใส่ยาวไปนะครับเลยส่งให้ผมเนี่ย Rush the Machine ทำการตัดขาให้แล้วทุกอ่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูเขาเรียกว่าอ่าจุดตายนะจุดตายที่ผมเนี่ยสังเกตมาหลายปีเลยนะนี่ การเย็บป้ายครับทุกคนนี่มันจะเป็นขยุกนิดนึงตรงนี้นะ ทำไมการเย็บป้ายตรงนี้ถึงเป็นขยุกทุกคนรู้ป่ะคือเขาเนี่ยไม่ได้เย็บด้วยจักรธรรมดาแต่เขาใช้จักรที่ใช้สำหรับเย็บป้ายโดยเฉพาะก็คือวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลยคือขึ้นต้นและลงท้ายมาจบตรงเนี้ยมันเลยเป็นขยุกนะอ่า นี่คือแบบว่าคือถ้าเกิดเป็นกางเกงที่มีการเปลี่ยนป้ายมาอะไรแบบนี้เราจะรู้หรือของปลอมก็ทำไม่ได้นะครับของปลอมก็ทำไม่ได้แล้วเนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อทรายที่ สวยมากๆเลยอ่ะทุกคนนี่ เป็นเนื้อทรายที่สวยมากเลยตัวนี้นะครับนี่เนื้อทรายของอเมริกาเนี่ยคือบอกเลยว่าถ้าเกิดเห็นปั๊บนี่คือจำได้เลยอ่ะคือเนื้อเนี่ยจะแน่นนะครับมีความแน่นมากๆเลยและมีความแข็งแรงสูงมากเลยแล้วยีนอ่ายีนที่เป็นรุ่นวินเทจของอเมริกานะส่วนมากเนี่ยอ่าเขาจะใส่แล้วก็ซักกันนะครับแล้วทุกคนรู้ป่ะใส่แล้วซักเนี่ยมันช่วยถนอมอะไรรู้ไหมนี่ การใช้งานของกระเป๋าในเนี่ยทุกคนดูนะ กางเกงยุค แปดสิบ อ่ะแต่ผ้ากระเป๋าเนี่ยยังมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใส่บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดใส่แล้วแบบว่าเหงื่อออกอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้ผ้าตรงนี้เปื่อยไวแต่กางเกงยีนที่มาจากอเมริกาเนี่ยส่วนมากเนี่ยผ้ากระเป๋าเนี่ยจะทนมากเลยอ่ะแล้วรุ่นนี้นะอ่าเป๊กของเขานะครับ ก็จะเป็นเป๊กทองแดงนี่เป๊กทองแดงแล้วด้านหลังเป๊กเนี่ยเดือยมันอ่ะจะก็จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับแล้วก็ตีโลโก้รีวายไว้นะครับตีโลโก้รีวายไว้อ่าตรงหัวหมวกหัวหมุดเนี่ยตรงนี้ก็จะตีโลโก้เหมือนกันนะครับนี่ อ่าแล้วกระเป๋ารับนะครับทุกคนกระเป๋ารับก็จะเย็บเป็นแบบว่าเป็นลูกโซ่นะ นี่เห็นไหมครับเป็นลูกโซ่นะครับนี่ สวยงามมากๆเลยตัวนี้นะครับอยากให้ทุกเลยอยากให้รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะถ้าเกิดใครเจอรุ่นนี้นะถ้าเกิดราคาแบบรับได้ก็จัดเลยนะผมบอกเลยว่าสวยมากเลยตัวนี้นะครับแล้วทรงดีด้วย รุ่นนี้เนี่ยคือทรงดีด้วยผมเห็นเนี่ยลูกค้าส่งมาให้ผมตัดขาผมยังอ่าโทรไปหาแล้วก็ทักไปคุยว่าเฮ้ยน้องกางเกงสวยมากเลยหาได้มาจากไหนน้องก็บอกว่าอ่าเขาเก็บไว้นะประมาณนี้นะนี่สวยงามมากเลยแล้วแบบว่าใส่แล้วมันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่พอดีไงก็เลยนำมาตัดแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะนี่นี่นี่เห็นทุกคนเห็นหูตรงนี้ไหมหูเนี่ยก็จะเย็บลงบนผ้านะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแซมเนี่ยมันจะลึกกว่าปกตินิดนึงไงนี่ มันไม่ได้เย็บบนบนหลังแซมตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ย ก็หูเนี่ยก็จะตีบนหลังแซมพอดีเลยทุกคนเห็นไหมครับนี่ถามว่าตรงนี้มัน อ่ามันช่วยอะไรไหมคือมันอาจผมมองว่ามันอาจจะเป็นรุ่นของมันเนาะมากกว่านะมันไม่ได้ช่วยเรื่องความแข็งแรงหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดหูตีตรงเนื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันขาดง่ายกว่าหูตีตรงนี้นะแค่มันแบบว่ามันอาจจะเป็นต่างรุ่นกันแค่นั้นเองนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับคือรีวายเนี่ยถ้าเกิดเป็นของอเมริกาเนี่ยคือจะดูง่ายมากเลยนี่ดูง่ายมากๆเลยเนื้อเนี่ยแน่นสวยงามเลยเพราะฉะนั้นนะครับเสน่ห์ของรีวายห้าศูนย์หนึ่งก็คือทรงและเนื้อผ้าและส่วนมาก ป้ายที่เขียนไว้ที่กางเกงเนี่ยถ้าเป็นรุ่นวินเทจ Made in ยู เอส เอ นะป้ายกับกับเอวจริงเนี่ยมันจะส่วนมากมันจะเท่ากัน บางครั้งมันอาจจะโอเวอร์กว่าหรืออาจจะเล็กกว่าเล็กน้อยเป็นปกติเลยอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นรีวายรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะโอเวอร์มากกว่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเกิดใครแบบว่าอ่าอยากได้ก็ไปตามหากันเองนะครับวันนี้ผมนำมารีวิวให้ดูนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ